ถ้าเรื่อง sense เนาะถ้าเรื่อง sense เนี่ยเราก็จะฉีดตรง erotic zone ทั้งหมดที่มันมีเส้นประสาทขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ O shot เราก็จะฉีดทั้งหมด 6 จุดนะคะ 6 จุดมีตรงไหนบ้าง ก็อย่างที่บอกว่าหัวตัวอย่างเงี้ยค่ะ ต้องฉีดด้วย
ฉีดเข้าไปเลยเหรอคะ
ก็คือ direct ไปที่ nerve เลยค่ะ ใช่แต่เราก็จะ
โอ๊ย น่าเจ็บอยู่แล้ว
มีตัวช่วยแหละตัว
ลองหยิกดูซิเจ็บ
ยาช
ช่วย
ไหม
า
ค่ะ ต้องมีตัวช่วย
ซ้อม
แต่จะบอกว่าคนที่ atrophy อ่ะบางคนไม่รู้สึกนะ
อืม
nerve หาย
อ๋อแบบไม่รู้สึกเลย
ตรงเนี้ย nerve ปมประสาทอะอยู่ประมาณ 8,000 เส้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากนะคะบางทีเราต้องรู้ว่าผู้หญิง orgasm ได้หลายรอบ แล้วสามารถ orgasm ได้หลาย ๆ จุดพร้อมกัน ไม่ใช่แค่ O shot ด้านนอกอย่างเดียว พอถัดเข้ามามันก็จะเป็น G spot อันนี้ก็ถึงเร็ว
อ่าเออมันอยู่ตรงไหนอะหมอ
หลายคนแบบ G spot อยู่ตรงไหน
ค่ะ
G spot จะอยู่ด้าน หน้าผนังข้างหน้า ใส่นิ้วไปประมาณสัก2ข้อนิ้วถึงละ แล้วก็เอียงไปทางซ้าย ถึงเป็น feeling ไหน ถ้า O shot feeling มันจะกระตุกกระตุกใช่ไหมทุกคนต้อง basic ต้องได้ O shot ทุกคนผู้หญิงเนาะแต่ G spot เนี่ยอาจจะเริ่มยากแล้ว เวลาถึงมันจะแบบเหมือนฉี่จะราด มันเสียวเหมือนแบบเราอยากจะปวดฉี่ออกมาอย่างนั้นนะคะ
อ่ะอ๋อ